ไม่ทราบว่าคุณหมอธี จะพอช่วยแชร์ประสบการณ์การเป่ารักษา
อ๋อ ได้
ได้ไหมครับ
ผมรักษามาหายหลายเคสแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคืออย่างเงี้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
เป็น
แกเป็น คือแกไปทำงานที่บุรีรัมย์ ตอนอายุแกอายุ28 ปีนะทำงานชลประทาน ตอนนี้แก50เท่าไหร่วะ53 54แล้ว แก28 ปีแกเริ่มปวดหัว งานนะ แกเป็นคนขอนแก่นปวดหัว ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนาะ พอไปหาหมอเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอก็ให้ยามากิน กินมันก็ไม่หายกินก็แค่บรรเทาทุเลา แต่ว่าหลังจากนั้นมาอาการจะหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงครับ คือมันไม่เบาไปตลอดมันก็ปวดบางมันก็ทำงานไม่ได้นอน กลับมาที่บ้านแม่ก็เลยพา ไปหา พระแถวบ้านนี่แหละ ปรากฏว่าพระเอาคล้ายๆแกว่านะเอาคล้ายๆกับพระสังฆจายพุทธรูปบุญล้วนอ่ะให้พระสังฆจายมาแกว่งน้ำให้กินมาแกว่งน้ำด้วยให้แกกิน ปรากฏว่าแกอ้วก ออกมา แบบ ก็ไม่หาย ตอนหลังมามันหนักขึ้นหนักขึ้นแกก็เลยต้องไปคลินิกไง อาการมันหนักขึ้นทุกวัน แล้วก็ไม่หายทีนี้พอดีบังเอิญว่าผมเป่าให้ ญาติของน้องชายแกที่อยู่เกาะสมุยแต่ผมเป่าทางโทรศัพท์นี่แหละ คนนั้นอ่ะเขาปวดหัวเหมือนกันแล้วยกแขนยกขาไม่ขึ้นปวดตามใบตามเนื้อตามตัวหมดเลย ผมเป่าให้ทีเดียวผู้หญิงคนนั้นหายเลยทางโทรศัพท์นะผมไม่ได้เป่าตรงๆนะผมอยู่ขอนแก่น
ครับ
ผมเป่าที่เกาะสมุยอ่ะ ทุกวันนี้ไปทำงานได้แล้วหลังจากที่ทำงานไม่ได้2 เดือนแกก็เลยโทรมาหาพี่สาวว่าทำไมไม่ให้หมอธีเป่าให้ พอแก ตอนแรกแกก็ไม่เชื่อแกไม่คือคนมันรู้จักกันเนาะแกก็ไม่คิดว่าผมจะเป่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แกก็เลยมาหาผมบอกว่าน้องชายบอก ผมก็เลยเป่าให้ ผมเป่าให้วันเดียวคือวันแรกเลยผมเป่าให้พอผมเป่าเสร็จแกบอกแกโล่งไปหมดเลย
อืม
แกโล่งเลยนะ
ครับผม
แต่ว่าแกว่าดีขึ้นประมาณ 10% เลยแกว่าอย่างเงี้ยเป่าครั้งแรกนะ
ครับ
ตอนหลังมาผมก็เลยเป่าให้แกก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพอเมื่อวันก่อนผมก็เลยเป่าให้แกว่าน่าจะ 100% แล้วแกว่าอย่างงี้
ครับ
คือแกไม่มีอาการอีกเลยผมไม่ให้แกกินยานะ
อืม
หลังจากเป่าแล้วก็ไม่กินยาเลย
ครับ
แกไม่ต้องกินยาทุกวันเนี้ยแกแบบแกสบายวันเมื่อวันก่อนแกไปรับลูกชายแกที่อำเภออะไรว่าอยู่ บุรีรัมย์อำเภออะไรวะผมจะจำชื่อไม่ได้อยู่ใกล้ๆแถวเลยหนองสองห้องไป
หนองสองห้องบ้านใหม่ชัยพจน์
ไม่เลยใช่บ้านใหม่ชัยพจน์ไป ที่กับนั่นแหละ
คูเมืองพุทธไทยสงฆ์
ไม่ใช่ นั่นแหละแกไปรับแกก็บอกแต่ก่อนนั่งรถแบบนี้ไม่ค่อยได้เลยแกว่าเนาะ
ครับ
นั่งรถไกลๆแบบนี้
อื
ผมก็ถามแกอยู่เมื่อคืนแกบอกว่าหายหมดแล้ว
ม โอ้โห หมอธีเป่ากี่ครั้งครับ
4-5 ครั้งนี่แหละเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในขอนแก่นทำงานองค์การโทรศัพท์พอดีเพื่อนเขาแนะนำมาไง เป็นภูมิแพ้เป็นหอบหืดเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเป่า ให้ทางโทรศัพท์นะ
ครับ
พอผมเป่าเสร็จเขาบอกเขารู้สึกดีขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยเขาว่างั้น
โอ้
เนี่ยวันนี้ผมจะเป่าให้พอดีผมจะทำยาให้แกกินด้วยไงผมจะทำยาให้ด้วยเป่าไปด้วยไงผมจะเป่าให้สักศีลหนึ่งอ่ะ
ครับ ศีลหนึ่ง
สักศีลสองศีล
ศีลสองศีลนี่เป็นยังไงครับ
อ้าวก็7 วันกับ15 วันไง
อ๋อก็คือเป่า
เป่าทุกวัน
เป่าเฉพาะวันพระหรือว่าทุกวัน
ไม่ใช่เป่าทุกวันแหละครับ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าผมเป่าไม่เคยเจ็บตามใครนะ
อืม
ให้ผมก็ไม่เอา
โอ้
เพราะว่าส่วนมากเป็นคนยากจนผมเลยไม่เอา
<clears throat> ครับครับถ้าคนรวยนี่ก็คือว่ากำหนดเอาเลยใช่ไหม
ถ้าเขาให้ผมก็อาจจะรับอยู่แต่ว่ายังไม่เคยรับเงินใคร
<laughs> ครับสาธุสาธุ
ตอนนี้มีคนอยากให้ผมไปเป่าโรคมะเร็งตับโรคหลายหลายหลายโรคอยู่ตอนนี้
ครับ อื
รู้สึกว่าจะเป่าคนไหนก็โอเคคนนั้นตอนนี้
ม โอ้ ยินดีด้วยนะครับ
แต่ว่าคนที่ว่าเป็นมา28ตั้งแต่อายุ28ผมรู้อยู่เขาเป็นอะไร
เป็นไรครับ
เขาโดนขวางครับ
อ๋อ หมายถึงคุณยายคนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมครับ
เขาเป็นญาติเขาเป็นญาติกับผมนี่แหละ
ครับ
เขาโดนของ
อืม
ว่าผมเป่าไอ้คาถาถอดอะ แกร่วงเลย
อืม ครับครับโอ้มา
แล้วแกว่าตอนที่ผมเป่าไอ้คาถาไมเกรนอะนะปวดหัวไมเกรนอะนะ
ครับ
พอ บทนี้ผมเป่า3 ครั้งเป่าใส่หัวแก3 ครั้งแกว่าขนลุกแกขนแกลุกสู้เลยแกบอก
อันนี้ก็คือมั่นใจว่าเป็นอาการของคนโดนของ
โดนขวาง